เสียงนกร้องยามเช้าปลุกเซียเสี่ยวหลานให้ตื่นขึ้นหญิงสาววัยสามสิบห้าปีค่อยๆลืมตาแต่แล้วก็ต้องสะดุ้งเฮือกเมื่อพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในห้องนอนหรูหราที่คุ้นเคย นี่มันที่ไหนกันเธอพึมพำพลางกวาดตามองรอบห้อง ห้องนอนเล็กๆที่เธออยู่นั้นช่างแตกต่างจากห้องนอนในคอนโดหรูของเธอลิบลับเตียงไม้เก่าๆส่งเสียงเอียดอาร์ตเมื่อเธอขยับตัวผ้าม่านสีซีดจางปลิวไหวตามสายลมที่พัดผ่านหน้าต่างไม้ผุๆเซียเสี่ยวหลานลุกขึ้นนั่งความงุนงงยังคงครอบงำจิตใจเธอเหลือบไปเห็นกระจกบานเล็กบนโต๊ะเครื่องแป้งเก่าคร่ำและต้องอ้าปากค้างด้วยความตกใจ ใบหน้าที่สะท้อนในกระจกไม่ใช่ของเธอแต่เป็นใบหน้าของหญิงสาวอายุราวสิบแปดปีผิวขาวเนียนดั่งหยกดวงตากลมโตจมูกโด่งเป็นสันริมฝีปากอิ่มเอิบงดงามราวกับนางในภาพวาด นี่มันเกิดอะไรขึ้นเซียเสี่ยวหลานพูดกับตัวเองน้ำเสียงสั่นเครือ เธอพยายามนึกทบทวนเหตุการณ์เมื่อคืนจำได้ว่าหลังจากฉลองความสำเร็จในการเข้าซื้อกิจการเธอก็กลับบ้านและเข้านอนตามปกติแต่ทำไมถึงมาตื่นขึ้นในร่างของคนอื่นในสถานที่ที่ไม่คุ้นเคยเช่นนี้ ขณะที่กำลังสับสนเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้น เสี่ยวหลานตื่นแล้วหรือยังลูกเสียงแผ่วเบาของหญิงชราดังมาจากนอกประตู เซียเสี่ยวหลานกลืนน้ำลายอึกใหญ่ก่อนจะตอบไปอย่างระมัดระวังตื่นแล้วค่ะแม่ ประตูเปิดออกหญิงชราผอมบางพเดินเข้ามาพร้อมถาดอาหารรอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้าที่เต็มไปด้วยริ้วรอย แม่ทำโจ๊กมาให้ลูกนะกินซะนะจะได้มีแรงหญิงชราวางถาดลงบนโต๊ะข้างเตียง เซียเสี่ยวหลานมองดูหญิงชราด้วยความรู้สึกแปลกๆเธอไม่เคยมีแม่เติบโตมาในสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าแต่ตอนนี้กลับมีคนที่เรียกว่าแม่อยู่ตรงหน้า ขอบคุณค่ะแม่เธอตอบเบาๆพยายามซ่อนความสับสนไว้ หญิงชรายิ้มอ่อนโยนเป็นยังไงบ้างหัวยังเจ็บอยู่ไหม เซียเสี่ยวหลานขมวดคิ้วนึกสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างนี้ก่อนที่เธอจะมาอยู่ ไม่เป็นไรแล้วค่ะเธอตอบไปพลางยกมือขึ้นลูบศีรษะสัมผัสได้ถึงผ้าพันแผลที่พันอยู่รอบหัว ดีแล้วล่ะหญิงชราถอนหายใจอย่าทำแบบนั้นอีกนะลูก แม่เป็นห่วง เซียเสี่ยวหลานพยักหน้าแม้จะไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น หญิงชรากำลังจะพูดอะไรต่อแต่จู่ๆก็มีเสียงตะโกนดังมาจากนอกห้อง หลิวเฟินเสี่ยวหลานตื่นหรือยังข้าจะเข้าไปคุยกับมัน สีหน้าของหญิงชราเปลี่ยนไปทันทีความหวาดกลัวฉายชัดในดวงตา แย่แล้วย่าของเจ้ามาหญิงชราพูดเสียงสั่นลูก เจ้าต้องอดทนนะ เซียเสี่ยวหลานยังไม่ทันได้ถามอะไรประตูห้องก็ถูกเปิดผางออกหญิงชราอีกคนหนึ่งเดินเข้ามาพร้อมกับสมาชิกในครอบครัวอีกหลายคนสีหน้าของทุกคนดูไม่สู้ดีนัก เสี่ยวหลานหญิงชราคนใหม่ตวาดเสียงดังเจ้าคิดว่าตัวเองทำอะไรลงไปรู้ไหมว่าทำให้ตระกูลเซียอับอายขนาดไหน เซียเสี่ยวหลานนั่งนิ่งสมองกำลังประมวลผลสถานการณ์อย่างรวดเร็วเธอรู้ว่าต้องระวังคำพูดและการกระทำเพราะเธอไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นกับร่างนี้ก่อนที่เธอจะมาอยู่ หลานขอโทษค่ะเธอตอบเสียงเบาพยายามแสดงท่าทีสำนึกผิดแม้จะไม่รู้ว่าตัวเองทำอะไรผิด ขอโทษเจ้าคิดว่าแค่ขอโทษจะจบเรื่องหรือหญิงชราตวัดลั่นเจ้าทำให้ชื่อเสียงของตระกูลเสียต้องมัวหมองถ้าเจ้าอยากไถ่โทษจริง ก็ต้องแต่งงานกับลูกชายตระกูลหวัง เซียเสี่ยวหลานตกใจแต่พยายามควบคุมสีหน้าเธอรู้ว่าต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้อย่างชาญฉลาด ย่าคะเธอเอ่ยเสียงนุ่มหลานขอเวลาคิดสักหน่อยได้ไหมคะหลานสัญญาว่าจะรับผิดชอบต่อการกระทำของตัวเอง หญิงชราจ้องมองเธอด้วยสายตาดุดันก่อนจะพยักหน้าอย่างไม่เต็มใจ เจ้ามีเวลาสามวันถ้าไม่ตัดสินใจข้าจะจัดการเอง เมื่อทุกคนออกไปจากห้องเหลือเพียงเซียเสี่ยวหลานกับหญิงชราที่เรียกว่าแม่เธอถอนหายใจยาวรู้ว่าเธอต้องหาทางออกจากสถานการณ์นี้โดยเร็ว แม่คะเธอหันไปถามหญิงชราเกิดอะไรขึ้นกันแน่คะ หญิงชราน้ำตาคลอลูก เจ้าจำไม่ได้จริงๆหรือ เซียเสี่ยวหลานส่ายหน้าหลานจำไม่ได้เลยค่ะช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ และแล้วเรื่องราวทั้งหมดก็ถูกเปิดเผยเซียเสี่ยวหลานได้รู้ว่าเธอหรือร่างที่เธอกำลังอยู่ถูกกล่าวหาว่าแอบไปมีความสัมพันธ์กับชายหนุ่มลูกเศรษฐีที่มีคู่หมั้นแล้วสร้างความอับอายให้กับตระกูลเซีย เซียเสี่ยวหลานนั่งนิ่งสมองกำลังประมวลผลข้อมูลทั้งหมดเธอรู้ว่าเธอต้องหาทางพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองและในขณะเดียวกันก็ต้องหาทางกลับไปยังโลกของเธอด้วย แม่คะเธอหันไปมองหญิงชราด้วยสายตามุ่งมั่นหลานจะพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองให้ได้ แม่เชื่อใจหลานนะคะ หญิงชรายิ้มทั้งน้ำตาโอบกอดเธอไว้แน่นแม่เชื่อใจลูกเสมอเสี่ยวหลาน และนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ของเซียเสี่ยวหลานในโลกที่เธอไม่คุ้นเคยในร่างที่ไม่ใช่ของเธอแต่ด้วยประสบการณ์และความฉลาดที่มีเธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้า เซียเสี่ยวหลานใช้เวลาทั้งคืนครุ่นคิดถึงสถานการณ์ที่เธอกำลังเผชิญอยู่ในฐานะผู้บริหารระดับสูงในชีวิตก่อนเธอรู้ดีว่าการตัดสินใจอย่างรวดเร็วและชาญฉลาดเป็นสิ่งสำคัญ เช้าวันรุ่งขึ้นเธอตื่นแต่เช้าตรู่เสียงไก่ขันดังลอดเข้ามาในห้องเตือนให้เธอรู้ว่านี่คือชนบทในยุค แปดสิบ จริงๆเธอค่อยๆย่องออกจากห้องพบว่าบ้านยังเงียบสงัดทุกคนยังหลับไหลเธอเดินสำรวจบ้านอย่างเงียบๆและพบสิ่งที่เธอต้องการกระเป๋าเดินทางเก่าๆใบหนึ่ง เซียเสี่ยวหลานรีบกลับเข้าห้องเขียนจดหมายสั้นๆถึงแม่ แม่ที่รัก ลูกต้องไปเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเองขอแม่อย่าเป็นห่วงนะคะลูกสัญญาว่าจะกลับมาพร้อมความจริง รักแม่มากๆเสี่ยวหลาน เธอซ่อนจดหมายไว้ใต้หมอนแล้วเริ่มเก็บข้าวของที่จำเป็นเสื้อผ้าไม่กี่ชุดเงินเก็บที่หาได้ในห้องและสร้อยคอทองคำเส้นเล็กๆที่คงเป็นของมีค่าชิ้นเดียวที่เธอมี เมื่อทุกอย่างพร้อมเซียเสี่ยวหลานสูดหายใจลึกแล้วค่อยๆเปิดประตูห้องเสียงบานพับเก่าๆลั่นเอียดอาดทำให้เธอหัวใจเต้นแรง เธอย่องผ่านห้องนอนของสมาชิกคนอื่นในบ้านเสียงกรนดังมาจากห้องของย่าทำให้เธอต้องกลั้นหายใจขณะเดินผ่าน เมื่อถึงประตูบ้านเธอหยุดชะงักเมื่อได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆเสี่ยวหลานเสียงแผ่วของแม่ดังมาจากด้านหลัง เซียเสี่ยวหลานหันไปมองเห็นแม่ยืนอยู่ที่นั่นดวงตาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง แม่เธอกระซิบน้ำตาคลอ แม่เดินเข้ามากอดเธอแน่นแม่รู้ว่าลูกต้องไปแต่ต้องระวังตัวนะลูก เซียเสี่ยวหลานพยักหน้ากอดแม่กลับอย่างแน่นลูกสัญญาว่าจะกลับมา แม่ยัดห่อผ้าเล็กๆใส่มือเธออาหารสำหรับระหว่างทางและนี่เธอถอดแหวนวงหนึ่งจากนิ้วส่งให้ของรักของแม่เก็บไว้ใช้ยามจำเป็น เซียเสี่ยวหลานรับมาด้วยความซาบซึ้งก่อนจะหันหลังและก้าวออกจากบ้านอย่างแน่วแน่ เธอเดินอย่างรวดเร็วผ่านถนนดินในหมู่บ้านมุ่งหน้าไปยังป้ายรถเมล์ที่เห็นเมื่อวานโชคดีที่รถเมล์คันแรกมาถึงพอดี ขณะที่รถเมล์เคลื่อนออกเซียเสี่ยวหลานมองออกไปนอกหน้าต่างเห็นบ้านและหมู่บ้านค่อยๆเลือนหายไปในความมืดเธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เธอรู้ว่าเธอต้องเผชิญหน้ากับมัน รถเมล์มุ่งหน้าสู่เมืองใหญ่เซียเสี่ยวหลานหลับตาลงวางแผนขั้นต่อไปเธอต้องหางานทำหาที่พักและเริ่มสืบหาความจริงเกี่ยวกับข้อกล่าวหาที่มีต่อเธอ และที่สำคัญที่สุดเธอต้องหาทางกลับไปยังโลกของเธอแต่ก่อนอื่นเธอต้องทำให้ชื่อเสียงของเซียเสี่ยวหลานในโลกนี้กลับคืนมาเสียก่อน เมื่อรถเมล์เข้าสู่เมืองใหญ่แสงไฟและความวุ่นวายของเมืองทำให้เซียเสี่ยวหลานตื่นตัวนี่คือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยครั้งใหม่ของเธอในโลกที่แตกต่างในยุคสมัยที่ไม่คุ้นเคยแต่ด้วยความมุ่งมั่นและประสบการณ์ที่มีเธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้า รถเมล์จอดเทียบป้ายในใจกลางเมืองเซียเสี่ยวหลานก้าวลงมาพร้อมกระเป๋าเดินทางใบเล็กเธอกวาดตามองรอบๆด้วยความตื่นตาตื่นใจแม้จะเคยอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่มาก่อนแต่เมืองในยุค แปดสิบ นี้ช่างแตกต่างจากที่เธอคุ้นเคย เธอเดินไปตามถนนสังเกตเห็นป้ายโฆษณาสินค้าที่ไม่คุ้นตาผู้คนแต่งกายด้วยเสื้อผ้าแบบเก่าและรถยนต์รุ่นโบราณวิ่งผ่านไปมา เรามาถูกทางแล้วเธอคิดในใจต้องหาที่พักก่อนแล้วค่อยหางานทำ เซียเสี่ยวหลานเดินเข้าไปในร้านอาหารเล็กๆแห่งหนึ่งสั่งก๋วยเตี๋ยวชามเล็กพร้อมน้ำชาระหว่างทานอาหารเธอพยายามฟังบทสนทนาของลูกค้าโต๊ะข้างๆเผื่อจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ เฮ้องานหายากจริงๆชายคนหนึ่งบ่น นั่นสิแต่ฉันได้ยินมาว่าโรงงานทอผ้าฝั่งตะวันออกกำลังรับคนเพิ่มอีกคนตอบ เซียเสี่ยวหลานจดจำข้อมูลนี้ไว้ในใจเมื่อทานอาหารเสร็จเธอจึงเข้าไปถามพนักงานเสิร์ฟ พี่คะมีหอพักราคาถูกๆแถวนี้ไหมคะ พนักงานสาวยิ้มให้มีค่ะเดินไปทางนั้นประมาณสองช่วงตึกจะเห็นป้ายหอพักรุ่งเรืองราคาไม่แพง แถมยังสะอาดด้วย เซียเสี่ยวหลานขอบคุณและเดินตามคำแนะนำเธอพบหอพักและเช่าห้องเล็กๆได้ในราคาที่พอจะจ่ายไหว คืนนั้นเธอนอนบนเตียงแคบๆในห้องเช่าความคิดมากมายวงเวียนในหัวเธอต้องหางานทำให้ได้ภายในไม่กี่วันไม่เช่นนั้นเงินที่มีอยู่จะไม่พอใช้ เช้าวันรุ่งขึ้นเซียเสี่ยวหลานตื่นแต่เช้าแต่งตัวให้ดูเรียบร้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ด้วยเสื้อผ้าที่มีอยู่จากนั้นเธอก็ออกเดินทางไปยังโรงงานทอผ้าที่ได้ยินมา เมื่อไปถึงเธอพบว่ามีคนมาสมัครงานเป็นจำนวนมากแต่ด้วยประสบการณ์การทำงานในชีวิตก่อนเธอรู้วิธีที่จะทำให้ตัวเองโดดเด่น เมื่อถึงคิวสัมภาษณ์เซียเสี่ยวหลานแสดงความมั่นใจและความกระตือรือร้นอย่างเต็มที่ หนูอาจจะยังเด็กแต่หนูขยันและเรียนรู้ไวเธอบอกกับผู้สัมภาษณ์หนูพร้อมทำงานหนักและจะไม่ทำให้ท่านผิดหวัง ผู้จัดการโรงงานมองเธอด้วยความประทับใจเอาล่ะเราจะให้โอกาสเธอ เริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย เซียเสี่ยวหลานยิ้มกว้างรู้สึกโล่งใจที่ก้าวแรกของเธอในโลกใหม่นี้เริ่มต้นได้ดี หลังจากได้งานเธอเดินกลับหอพักด้วยความรู้สึกมีความหวังแต่เมื่อเดินผ่านร้านหนังสือพิมพ์เธอชะงักเมื่อเห็นพาดหัวข่าว ตามหาทายาทสาวตระกูลเซียหายตัวปริศนาหลังอื้อฉาว หัวใจของเซียเสี่ยวหลานเต้นแรงเธอรู้ว่าเธอต้องระมัดระวังมากขึ้น แต่ในขณะเดียวกันเธอก็รู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสที่จะได้รู้ความจริงเกี่ยวกับเรื่องอื้อฉาวที่เกิดขึ้น เธอซื้อหนังสือพิมพ์ฉบับนั้นและรีบกลับห้องพักอ่านข่าวอย่างละเอียดพยายามหาเบาะแสที่อาจช่วยให้เธอเข้าใจสถานการณ์มากขึ้น ขณะที่อ่านเธอพบชื่อของชายหนุ่มที่ถูกกล่าวหาว่ามีความสัมพันธ์กับเธอหวังเจี้ยนหมิงทายาทตระกูลหวัง หวังเจี้ยนหมิงเธอพึมพำชื่อนั้นรู้สึกว่ามันคุ้นหูอย่างประหลาดเขาอาจเป็นกุญแจสำคัญในการไขปริศนานี้ เซียเสี่ยวหลานตัดสินใจว่านอกจากการทำงานแล้วเธอจะต้องหาทางติดต่อกับหวังเจี้ยนหมิงให้ได้แต่เธอรู้ดีว่าต้องทำอย่างระมัดระวังไม่ให้ใครจับได้ว่าเธอคือเซียเสี่ยวหลานที่หายตัวไป คืนนั้นก่อนนอนเธอวางแผนสำหรับวันพรุ่งนี้วันแรกของการทำงานในโรงงานทอผ้าและการเริ่มต้นสืบหาความจริงเกี่ยวกับตัวเองในโลกนี้ เช้าวันรุ่งขึ้นเซียเสี่ยวหลานตื่นแต่เช้าตรู่เธอสวมชุดทำงานอย่างเรียบร้อยและออกเดินทางไปยังโรงงานทอผ้าใจเต้นระรัวด้วยความตื่นเต้นปนประหม่า เมื่อไปถึงโรงงานเธอพบว่าที่นี่คึกคักกว่าที่คิดคนงานหลายร้อยคนกำลังเข้าแถวเพื่อเข้างานเสียงเครื่องจักรดังกึกก้องมาจากด้านใน เธอต้องเป็นคนใหม่สินะเสียงทักมาจากด้านข้างเซียเสี่ยวหลานหันไปเห็นหญิงสาวรุ่นราวคราวเดียวกันฉันชื่อหลี่เหมยหลิงมาเถอะ ฉันจะพาไปที่แผนกของเรา เซียเสี่ยวหลานยิ้มตอบอย่างโล่งใจเธอเดินตามหลี่เหมยหลิงเข้าไปในโรงงานภายในเต็มไปด้วยเครื่องทอผ้าขนาดใหญ่เสียงดังและฝุ่นฟุ้งกระจาย งานของเราคือควบคุมเครื่องทอผ้าพวกนี้หลี่เหมยหลิงอธิบายมันอาจดูยากตอนแรกแต่เดี๋ยวก็ชิน เซียเสี่ยวหลานพยักหน้าเธอเริ่มเรียนรู้งานอย่างตั้งใจแม้จะเป็นงานที่หนักและเหนื่อยแต่เธอก็ทำได้ดีด้วยความมุ่งมั่นและทักษะการเรียนรู้ที่รวดเร็ว ระหว่างพักกลางวันเซียเสี่ยวหลานนั่งรับประทานอาหารกับหลี่เหมยหลิงและเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆเธอมาจากไหนเหรอหลี่เหมยหลิงถาม ฉันมาจากชนบททางใต้เซียเสี่ยวหลานตอบอย่างระมัดระวัง อืมแปลกจังเธอดูไม่เหมือนคนชนบทเลยนะหลี่เหมยหลิงพูดพลางมองเธออย่างสงสัย เซียเสี่ยวหลานรู้สึกใจเต้นแรงแต่พยายามรักษาท่าทีปกติอ๋อฉันชอบอ่านหนังสือน่าเลยอาจจะดูแตกต่างไปหน่อยหลี่เหมยหลิงพยักหน้าแต่ยังดูไม่ค่อยเชื่อนัก หลังเลิกงานเซียเสี่ยวหลานตัดสินใจเดินสำรวจเมืองเพื่อหาข้อมูลเพิ่มเติมเธอเดินผ่านย่านธุรกิจและสังเกตเห็นอาคารสูงหลังหนึ่งที่มีป้ายบริษัทหวัง นี่ต้องเป็นบริษัทของครอบครัวหวังเจี้ยนหมิงแน่ๆเธอคิด ขณะที่กำลังจะเดินผ่านไปเธอสังเกตเห็นชายหนุ่มคนหนึ่งเดินออกมาจากอาคารเขาสวมสูทราคาแพงท่าทางสง่าผ่าเผยแต่ใบหน้ากลับดูเคร่งเครียด เซียเสี่ยวหลานรู้สึกใจเต้นแรงเธอจำได้จากรูปในหนังสือพิมพ์นั่นคือหวังเจี้ยนหมิง เธอตัดสินใจเดินตามเขาไปอย่างระมัดระวังหวังเจี้ยนหมิงเดินไปยังร้านกาแฟเล็กๆแห่งหนึ่งเขานั่งลงที่โต๊ะมุมหลังสุดของร้านสีหน้าดูกังวลใจ ไม่นานนักชายคนหนึ่งเดินเข้ามาในร้านและนั่งลงตรงข้ามหวังเจี้ยนหมิงพวกเขาเริ่มคุยกันเสียงเบา เซียเสี่ยวหลานพยายามเข้าไปใกล้เพื่อแอบฟังเธอได้ยินประโยคหนึ่งที่ทำให้เธอตกใจ คุณต้องหยุดตามหาเธอนะนายหวัง มันอันตรายเกินไปชายปริศนาพูด ผมทำไม่ได้หวังเจี้ยนหมิงตอบผมต้องพิสูจน์ความจริงให้ได้เสี่ยวหลานไม่ผิดอย่างที่ถูกกล่าวหา เซียเสี่ยวหลานรู้สึกใจเต้นแรงเธอเพิ่งได้รับข้อมูลสำคัญหวังเจี้ยนหมิงกำลังพยายามช่วยเธอ แต่ก่อนที่เธอจะได้ฟังอะไรมากไปกว่านี้พนักงานเสิร์ฟเดินเข้ามาถามว่าเธอต้องการสั่งอะไรหรือไม่เซียเสี่ยวหลานจำต้องสั่งกาแฟสักแก้วเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัย เมื่อเธอหันกลับไปมองโต๊ะของหวังเจี้ยนหมิงเขาและชายปริศนาก็ลุกขึ้นและเดินออกจากร้านไปแล้ว เซียเสี่ยวหลานนั่งจิบกาแฟสมองกำลังประมวลข้อมูลที่ได้รับเธอรู้ว่าเธอต้องหาทางติดต่อกับหวังเจี้ยนหมิงให้ได้แต่จะทำอย่างไรโดยไม่เปิดเผยตัวตน คืนนั้นเธอกลับมาที่ห้องพักด้วยความคิดที่สับสนวุ่นวายแต่ก็มีความหวังมากขึ้น เธอรู้ว่าเธอกำลังเข้าใกล้ความจริงเข้าไปทุกที วันต่อมาเซียเสี่ยวหลานตื่นขึ้นมาพร้อมกับความมุ่งมั่นใหม่เธอรู้ว่าเธอต้องหาทางติดต่อกับหวังเจี้ยนหมิงให้ได้แต่ต้องทำอย่างระมัดระวัง ที่โรงงานเธอทำงานอย่างขยันขันแข็งเช่นเคยแต่สมองก็คิดวางแผนไปด้วยระหว่างพักกลางวันเธอได้ยินคนงานคนอื่นคุยกันถึงงานการกุศลประจำปีที่บริษัทหวังจัดขึ้นในสัปดาห์หน้า นี่แหละโอกาสของฉันเธอคิด หลังเลิกงานเซียเสี่ยวหลานรีบกลับห้องพักและเริ่มวางแผนเธอรู้ว่าเธอต้องเข้าร่วมงานนั้นให้ได้แต่จะทำอย่างไร เธอตัดสินใจปลอมตัวเป็นพนักงานเสิร์ฟในงานเธอใช้เงินเก็บซื้อชุดพนักงานเสิร์ฟและปลอมบัตรประจำตัว คืนวันงานเซียเสี่ยวหลานแต่งตัวอย่างรอบคอบเธอสวมวิกผมและแต่งหน้าเล็กน้อยเพื่อปกปิดตัวตนหัวใจเต้นรัวด้วยความตื่นเต้นและกังวล เมื่อไปถึงงานเธอแอบเข้าไปทางประตูหลังพร้อมกับพนักงานเสิร์ฟคนอื่นๆเธอเริ่มทำหน้าที่เสิร์ฟอาหารและเครื่องดื่มพลางมองหาหวังเจี้ยนหมิงไปด้วย ในที่สุดเธอก็เห็นเขายืนอยู่มุมหนึ่งของห้องกำลังคุยกับแขกคนอื่นๆเซียเสี่ยวหลานค่อยๆเคลื่อนที่เข้าไปใกล้ เมื่อมีโอกาสเธอเดินเข้าไปเสนอเครื่องดื่มให้หวังเจี้ยนหมิงเขารับไปอย่างไม่ใส่ใจนักแต่เซียเสี่ยวหลานกระซิบเบาๆคุณหวังฉันต้องคุยกับคุณเรื่องเกี่ยวกับเซียเสี่ยวหลาน หวังเจี้ยนหมิงชะงักเขามองหน้าเธออย่างตกใจก่อนจะพยักหน้าเบาๆตามฉันมาเขาพูดเสียงเบา พวกเขาเดินออกไปยังระเบียงที่เงียบสงบเมื่อแน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ใกล้เซียเสี่ยวหลานก็ถอดวิกออก เซียเสี่ยวหลานหวังเจี้ยนหมิงอุทานอย่างตกใจเธอ เธอยังมีชีวิตอยู่ ใช่ค่ะเธอตอบน้ำตาคลอฉันหนีออกมาได้ แต่ฉันไม่รู้ว่าใครกำลังพยายามฆ่าฉันหรือทำไมพวกเขาถึงใส่ร้ายฉัน หวังเจี้ยนหมิงถอนหายใจยาวฉันเองก็พยายามหาคำตอบอยู่เหมือนกัน แต่มันอันตรายมาก มีคนพยายามขัดขวางฉันตลอด ฉันได้ยินคุณคุยกับใครบางคนที่ร้านกาแฟเมื่อวานนี้เซียเสี่ยวหลานบอกเขาเป็นใคร นั่นคือนายตำรวจที่ฉันไว้ใจหวังเจี้ยนหมิงตอบเขากำลังช่วยฉันสืบเรื่องนี้อยู่แต่เราต้องระวังตัวมาก มีคนทรงอิทธิพลหลายคนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าหวังเจี้ยนหมิงรีบดันเซียเสี่ยวหลานให้ซ่อนตัว เจี้ยนหมิง นายอยู่นี่นี่เอง เสียงของชายคนหนึ่งดังขึ้น พ่อกำลังตามหาตัวนายอยู่ ผมจะไปเดี๋ยวนี้ครับหวังเจี้ยนหมิงตอบก่อนจะกระซิบกับเซียเสี่ยวหลานพรุ่งนี้เวลาเที่ยงที่สวนสาธารณะกลางเมืองเราจะคุยกันต่อที่นั่น เซียเสี่ยวหลานพยักหน้าเธอมองดูหวังเจี้ยนหมิงเดินจากไปด้วยความรู้สึกปนระหว่างความโล่งใจและความกังวล เธอรู้ว่าเธอเพิ่งก้าวเข้าใกล้ความจริงอีกขั้น แต่อันตรายก็ดูเหมือนจะใกล้เข้ามาทุกที วันรุ่งขึ้นเซียเสี่ยวหลานตื่นแต่เช้าด้วยความตื่นเต้นและกังวลเธอเตรียมตัวอย่างระมัดระวังสวมหมวกและแว่นตากันแดดเพื่อปกปิดใบหน้า เมื่อถึงเวลาเที่ยงเธอเดินทางไปยังสวนสาธารณะกลางเมืองเธอเห็นหวังเจี้ยนหมิงนั่งอยู่บนม้านั่งใต้ต้นไม้ใหญ่เขาดูกังวลและมองไปรอบๆอย่างระแวดระวัง เซียเสี่ยวหลานเดินเข้าไปหาและนั่งลงข้างๆเขา เธอมาแล้วหวังเจี้ยนหมิงพูดเสียงเบาเรามีเวลาไม่มาก ฉันต้องบอกความจริงทั้งหมดให้เธอรู้ เขาถอนหายใจลึกๆก่อนจะเริ่มเล่าทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับโครงการลับของรัฐบาล พ่อของฉันและนักธุรกิจคนอื่นๆร่วมมือกันสร้างอาวุธลับแต่พวกเขาใช้โรงงานทอผ้าเป็นฉากบังหน้า เซียเสี่ยวหลานตกใจแต่ฉันเกี่ยวข้องอะไรด้วย เธอบังเอิญได้ยินการสนทนาลับระหว่างพ่อฉันกับเจ้าหน้าที่รัฐคนหนึ่งหวังเจี้ยนหมิงอธิบายพวกเขากลัวว่าเธอจะเปิดเผยความลับจึงวางแผนกำจัดเธอและใส่ร้ายว่าเธอเป็นสายลับ แล้วคุณล่ะเซียเสี่ยวหลานถามทำไมคุณถึงช่วยฉัน หวังเจี้ยนหมิงมองตรงมาที่เธอเพราะฉันรู้ว่ามันผิด ฉันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่พ่อทำและฉันฉันห่วงใยเธอ เซียเสี่ยวหลานรู้สึกหัวใจเต้นแรงแต่เธอรู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาที่จะคิดเรื่องความรู้สึก แล้วเราจะทำยังไงต่อเธอถาม เรามีหลักฐานหวังเจี้ยนหมิงตอบฉันและนายตำรวจคนนั้นรวบรวมไว้ เราต้องนำมันไปให้สื่อมวลชนและหน่วยงานที่เชื่อถือได้ ทันใดนั้นพวกเขาได้ยินเสียงฝีเท้าหลายคู่เดินเข้ามาใกล้ รีบไปกันเถอะหวังเจี้ยนหมิงกระซิบพวกเขาต้องรู้แล้วว่าเราติดต่อกัน พวกเขาลุกขึ้นและรีบเดินออกจากสวนสาธารณะแต่เมื่อออกมาถึงถนนรถยนต์สีดำคันหนึ่งก็จอดเทียบชายฉกรรจ์สองคนก้าวลงมา นายหวังคุณพ่อของคุณต้องการพบหนึ่งในนั้นพูด หวังเจี้ยนหมิงยืนนิ่งสีหน้าเคร่งเครียดเขาหันมากระซิบกับเซียเสี่ยวหลานวิ่งไปไปที่สถานีโทรทัศน์กลางบอกว่าเธอมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดีอุตสาหกรรมลับ พวกเขาจะช่วยเธอ เซียเสี่ยวหลานลังเลเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นสายตามุ่งมั่นของหวังเจี้ยนหมิงเธอก็พยักหน้าและวิ่งออกไปอย่างรวดเร็ว เธอได้ยินเสียงตะโกนและเสียงฝีเท้าวิ่งไล่ตามมาแต่เธอไม่หยุดเธอวิ่งสุดชีวิตมุ่งหน้าไปยังสถานีโทรทัศน์ ในใจของเธอเต็มไปด้วยความกลัวความกังวลแต่ก็มีความหวังเธอรู้ว่านี่อาจเป็นโอกาสสุดท้ายที่จะเปิดเผยความจริงและพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง ขณะที่เธอวิ่งไปตามถนน เธอหวังว่าหวังเจี้ยนหมิงจะปลอดภัยและหวังว่าเธอจะทำสำเร็จ เรื่องราวกำลังจะถึงจุดไคลแม็กซ์ความจริงทั้งหมดกำลังจะถูกเปิดเผยและชะตากรรมของเซียเสี่ยวหลานกำลังจะถูกตัดสิน เซียเสี่ยวหลานวิ่งอย่างไม่คิดชีวิตผ่านถนนที่พลุกพล่านหัวใจเต้นรัวด้วยความกลัวและความตื่นเต้นเสียงรถและผู้คนรอบข้างเหมือนเลือนหายไปเธอมุ่งหน้าไปยังสถานีโทรทัศน์กลางที่อยู่ไม่ไกลนัก เมื่อมาถึงหน้าอาคารเธอหยุดพักหายใจสักครู่ก่อนจะรวบรวมความกล้าและเดินเข้าไปด้านใน ฉัน ฉันต้องการพบผู้สื่อข่าวเธอพูดกับเจ้าหน้าที่ต้อนรับฉันมีข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับคดีอุตสาหกรรมลับ เจ้าหน้าที่มองเธอด้วยความสงสัยแต่ก็โทรศัพท์ไปยังแผนกข่าวไม่นานนักผู้สื่อข่าวสาวคนหนึ่งก็เดินลงมาพบเซียเสี่ยวหลาน สวัสดีค่ะฉันชื่อหลินเหมยผู้สื่อข่าวแนะนำตัวคุณบอกว่ามีข้อมูลสำคัญ เซียเสี่ยวหลานพยักหน้าใช่ค่ะ แต่เราต้องคุยกันในที่ปลอดภัยฉันกำลังถูกไล่ล่า หลินเหมยดูตกใจแต่ก็พาเซียเสี่ยวหลานขึ้นไปยังห้องประชุมส่วนตัวเมื่อประตูปิดลงเซียเสี่ยวหลานก็เล่าทุกอย่างที่เธอรู้ทั้งเรื่องโครงการลับการถูกใส่ร้ายและการช่วยเหลือของหวังเจี้ยนหมิง นี่เป็นเรื่องใหญ่มากหลินเหมยพูดด้วยน้ำเสียงตื่นเต้นแต่เราต้องการหลักฐานมากกว่านี้ ทันใดนั้นโทรศัพท์ของหลินเหมยก็ดังขึ้นเธอรับสายฟังอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะหันมาบอกเซียเสี่ยวหลานด้วยสีหน้าตื่นเต้น มีคนส่งแฟ้มเอกสารลับมาที่สถานีหลินเหมยบอกมันมีหลักฐานทั้งหมดเกี่ยวกับโครงการนี้และยังมีจดหมายจากหวังเจี้ยนหมิงยืนยันความบริสุทธิ์ของคุณด้วย เซียเสี่ยวหลานรู้สึกโล่งใจน้ำตาเอ่อคลอหวังเจี้ยนหมิงเขาทำสำเร็จแล้ว หลินเหมยยิ้มให้กำลังใจเราจะออกข่าวนี้ทันทีคุณปลอดภัยแล้วล่ะ แต่ความโล่งใจของพวกเขาอยู่ได้ไม่นานเสียงอึกทึกดังมาจากด้านนอกตามด้วยเสียงตะโกน ตำรวจเปิดประตู หลินเหมยมองไปที่หน้าจอกล้องวงจรปิดเห็นตำรวจหลายนายกำลังบุกเข้ามาในอาคาร พวกเขาต้องรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่หลินเหมยพูดเสียงสั่นเราต้องหาทางออกไปจากที่นี่ เซียเสี่ยวหลานมองไปรอบๆห้องสายตาเหลือบไปเห็นช่องแอร์บนเพดาน นั่นไงเธอชี้เราอาจหนีออกไปทางนั้นได้ หลินเหมยพยักหน้าเห็นด้วยพวกเธอรีบเลื่อนโต๊ะมาวางใต้ช่องแอร์เซียเสี่ยวหลานปีนขึ้นไปและพยายามเปิดฝาครอบออก รีบเร็วเข้าหลินเหมยกระตุ้นฉันได้ยินเสียงพวกเขามาใกล้แล้ว ในที่สุดเซียเสี่ยวหลานก็เปิดฝาครอบออกได้เธอปีนเข้าไปในช่องแอร์และยื่นมือลงมาช่วยดึงหลินเหมยขึ้นมา พวกเธอคลานไปตามช่องแอร์อย่างยากลำบากได้ยินเสียงตะโกนและเสียงทุบประตูดังมาจากด้านล่าง ทางนี้หลินเหมยกระซิบนำทางไปยังทิศทางที่เธอคิดว่าจะออกไปยังด้านนอกอาคารได้ หลังจากคลานไปได้สักพักพวกเธอก็มาถึงอีกฝาครอบหนึ่งเมื่อเปิดออกพวกเธอพบว่าตัวเองอยู่บนดาดฟ้าของอาคาร เราต้องหาทางลงจากที่นี่เซียเสี่ยวหลานพูดมองหาบันไดหนีไฟ ทันใดนั้นประตูดาดฟ้าก็เปิดออกตำรวจหลายนายวิ่งออกมา หยุดนะพวกเขาตะโกน เซียเสี่ยวหลานและหลินเหมยมองหน้ากันรู้ว่าพวกเธอถูกจนมุมแล้ว แต่แล้วเสียงเฮลิคอปเตอร์ก็ดังขึ้นเหนือศีรษะมันลดระดับลงมาใกล้ขอบดาดฟ้าประตูเลื่อนเปิดออกเผยให้เห็นใบหน้าคุ้นเคย เจี้ยนหมิงเซียเสี่ยวหลานอุทาน กระโดดมาเร็วหวังเจี้ยนหมิงตะโกนยื่นมือออกมา เซียเสี่ยวหลานและหลินเหมยไม่รอช้าพวกเธอวิ่งไปที่ขอบดาดฟ้าและกระโดดขึ้นเฮลิคอปเตอร์ท่ามกลางเสียงตะโกนและเสียงปืนดังไล่หลังมา เฮลิคอปเตอร์บินสูงขึ้นอย่างรวดเร็วทิ้งสถานีโทรทัศน์และตำรวจไว้เบื้องล่าง เธอปลอดภัยแล้วหวังเจี้ยนหมิงพูดจับมือเซียเสี่ยวหลานไว้แน่นทุกอย่างจบแล้ว เซียเสี่ยวหลานมองออกไปนอกหน้าต่างเฮลิคอปเตอร์เห็นเมืองเบื้องล่างค่อยๆเล็กลงเธอรู้ว่าการผจญภัยของเธอยังไม่จบแต่อย่างน้อย ความจริงก็ได้ถูกเปิดเผยแล้วและเธอไม่ต้องหนีอีกต่อไป เฮลิคอปเตอร์บินต่อไปมุ่งหน้าสู่อนาคตที่ไม่แน่นอนแต่เต็มไปด้วยความหวัง สองสัปดาห์ผ่านไปหลังจากเหตุการณ์ที่สถานีโทรทัศน์เซียเสี่ยวหลานนั่งอยู่ในห้องพักของโรงแรมที่ปลอดภัยมองออกไปนอกหน้าต่างที่มองเห็นเมืองเบื้องล่างเธอกำลังดูข่าวจากโทรทัศน์ในห้อง ความจริงเกี่ยวกับโครงการอาวุธลับได้สร้างความตื่นตระหนกไปทั่วประเทศผู้ประกาศข่าวรายงานนายหวังเจิ้งหัวประธานบริษัทหวังและเจ้าหน้าที่รัฐระดับสูงหลายคนถูกจับกุมแล้วการสอบสวนยังคงดำเนินต่อไป เซียเสี่ยวหลานถอนหายใจรู้สึกโล่งใจที่ความจริงได้ถูกเปิดเผยแต่ก็รู้สึกเศร้าใจกับผลกระทบที่เกิดขึ้น มีเสียงเคาะประตูเธอลุกขึ้นไปเปิดพบว่าเป็นหวังเจี้ยนหมิง เป็นยังไงบ้างเขาถามด้วยความห่วงใย ก็ยังงงๆอยู่บ้างเซียเสี่ยวหลานตอบแต่ก็โล่งใจที่ทุกอย่างจบลงแล้ว หวังเจี้ยนหมิงพยักหน้าฉันเข้าใจ มันเป็นช่วงเวลาที่ยากลำบากสำหรับทุกคน เขาเดินเข้ามาในห้องนั่งลงบนโซฟาข้างๆเซียเสี่ยวหลาน แล้วคุณล่ะเซียเสี่ยวหลานถามคุณเป็นยังไงบ้างทั้งๆที่พ่อของคุณ หวังเจี้ยนหมิงถอนหายใจมันยากแต่ฉันรู้ว่าฉันทำถูกต้องแล้วเราไม่สามารถปล่อยให้สิ่งผิดกฎหมายแบบนี้ดำเนินต่อไปได้ เซียเสี่ยวหลานยิ้มให้กำลังใจคุณกล้าหาญมาก ฉันขอบคุณคุณมากนะ เธอต่างหากที่กล้าหาญหวังเจี้ยนหมิงตอบถ้าไม่ใช่เพราะเธอเราคงไม่สามารถเปิดโปงเรื่องนี้ได้ พวกเขานั่งเงียบกันไปครู่หนึ่งก่อนที่หวังเจี้ยนหมิงจะพูดขึ้น ฉันมีข่าวดีมาบอกเขาพูดตำรวจยืนยันแล้วว่าเธอบริสุทธิ์ พวกเขากำลังจะประกาศล้างมลทินให้เธออย่างเป็นทางการ เซียเสี่ยวหลานรู้สึกน้ำตาคลอจริงเหรอฉันฉันไม่รู้จะพูดยังไงดี เธอสามารถกลับไปใช้ชีวิตปกติได้แล้วหวังเจี้ยนหมิงบอกแต่ถ้าเธอต้องการ ฉันอยากให้เธอมาทำงานกับฉัน ทำงานกับคุณเซียเสี่ยวหลานถามอย่างสงสัย หวังเจี้ยนหมิงพยักหน้าใช่ฉันกำลังจะปรับโครงสร้างบริษัทใหม่ทั้งหมดเปลี่ยนจากการผลิตอาวุธเป็นเทคโนโลยีเพื่อสันติภาพฉันต้องการคนที่มีความซื่อสัตย์และกล้าหาญอย่างเธอมาช่วย เซียเสี่ยวหลานรู้สึกตื้นตันใจฉันฉันจะคิดดูนะคะขอบคุณมากสำหรับโอกาสนี้ หวังเจี้ยนหมิงยิ้มไม่ต้องรีบตอบหรอก คิดให้ดีก่อน เขาลุกขึ้นยืนเอาล่ะฉันต้องไปแล้ว ยังมีงานอีกเยอะที่ต้องจัดการแต่เราจะติดต่อกันนะ เซียเสี่ยวหลานลุกขึ้นตามขอบคุณอีกครั้งนะคะสำหรับทุกอย่าง หวังเจี้ยนหมิงยิ้มให้ครั้งสุดท้ายก่อนจะเดินออกจากห้องไป เซียเสี่ยวหลานกลับไปนั่งที่โซฟามองออกไปนอกหน้าต่างอีกครั้งเธอรู้สึกถึงความหวังและโอกาสใหม่ๆที่กำลังจะมาถึง เธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดหมายเลขที่คุ้นเคย สวัสดีค่ะคุณยายเธอพูดเมื่อปลายสายรับหลานมีเรื่องจะเล่าให้ฟังเยอะเลย ขณะที่เซียเสี่ยวหลานเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้คุณยายฟังเธอรู้สึกถึงบทใหม่ของชีวิตที่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นเธอไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่เธอรู้ว่าเธอพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับมันด้วยความกล้าหาญและความหวัง หนึ่งปีต่อมา เซียเสี่ยวหลานยืนอยู่บนเวทีในห้องประชุมใหญ่ของบริษัทหวังเธอสวมชุดสูทสีน้ำเงินเข้มผมรวบเรียบร้อยดวงตาเปล่งประกายด้วยความมั่นใจ วันนี้เรามาร่วมฉลองครบรอบหนึ่งปีของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เธอพูดผ่านไมโครโฟนมองไปยังผู้ฟังหลายร้อยคนตรงหน้าจากบริษัทที่เคยผลิตอาวุธเรากลายเป็นผู้นำด้านเทคโนโลยีเพื่อสันติภาพ เสียงปรบมือดังกึกก้องเซียเสี่ยวหลานยิ้มก่อนจะพูดต่อ เราได้พัฒนาระบบกรองน้ำที่ช่วยให้ผู้คนนับล้านเข้าถึงน้ำสะอาดเราสร้างแผงโซลาร์เซลล์ประสิทธิภาพสูงที่ช่วยลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิลและล่าสุด เรากำลังพัฒนาหุ่นยนต์ที่จะช่วยในการกู้ภัยและบรรเทาสาธารณภัย เธอหยุดชั่วครู่มองไปยังหวังเจี้ยนหมิงที่นั่งอยู่แถวหน้าเขายิ้มให้กำลังใจ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราได้พิสูจน์ให้เห็นว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นไปได้ไม่ว่าจะเป็นองค์กรหรือแม้แต่ตัวเราเอง เสียงปรบมือดังขึ้นอีกครั้งเซียเสี่ยวหลานก้มศีรษะเล็กน้อยเพื่อขอบคุณ หลังจากงานเลี้ยงฉลองเซียเสี่ยวหลานและหวังเจี้ยนหมิงเดินออกมายังระเบียงด้านนอกมองวิวเมืองยามค่ำคืน เธอพูดได้ดีมากหวังเจี้ยนหมิงชมฉันภูมิใจในตัวเธอนะ เซียเสี่ยวหลานยิ้มขอบคุณค่ะ แต่ถ้าไม่มีคุณฉันคงไม่มีวันนี้ เราช่วยกันต่างหากหวังเจี้ยนหมิงตอบและนี่เพิ่งเป็นจุดเริ่มต้นเท่านั้น เซียเสี่ยวหลานพยักหน้าเห็นด้วยใช่ค่ะเรายังมีอะไรต้องทำอีกมาก พวกเขายืนเงียบอยู่ครู่หนึ่งดื่มด่ำกับบรรยากาศยามค่ำคืนและความสำเร็จที่ได้มา เธอเคยคิดไหมหวังเจี้ยนหมิงเอ่ยขึ้นว่าถ้าวันนั้นเธอไม่ได้ยินการสนทนานั้นชีวิตเราจะเป็นยังไง เซียเสี่ยวหลานนิ่งคิดบางทีฉันอาจจะยังทำงานเป็นเลขาธรรมดาธรรมดาอยู่ก็ได้ และฉันก็คงยังอยู่ในโลกของธุรกิจมืดไม่รู้ว่าชีวิตมีความหมายมากกว่านั้นหวังเจี้ยนหมิงเสริม แต่เราก็ไม่ได้อยู่ในโลกนั้นแล้วเซียเสี่ยวหลานพูดเราสร้างโลกใหม่ขึ้นมา โลกที่ดีกว่าเดิม หวังเจี้ยนหมิงยิ้มเอื้อมมือมาจับมือเซียเสี่ยวหลานและเราจะสร้างมันต่อไปด้วยกัน เซียเสี่ยวหลานบีบมือเขาเบาๆรู้สึกถึงความอบอุ่นและความหวังที่เติบโตขึ้นในใจ พวกเขามองออกไปยังท้องฟ้ายามค่ำคืนดวงดาวเริ่มปรากฏทีละดวงเหมือนความฝันและโอกาสใหม่ๆที่รอคอยอยู่ เซียเสี่ยวหลานรู้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางอันยาวไกลแต่เธอพร้อมที่จะเผชิญกับทุกสิ่งที่รออยู่เบื้องหน้าด้วยความกล้าหาญความหวังและมิตรภาพที่แน่นแฟ้น ม่านรัตติกาลค่อยๆคลี่คลุมเมืองแต่สำหรับเซียเสี่ยวหลานและหวังเจี้ยนหมิงนี่คือรุ่งอรุณของยุคใหม่ที่พวกเขาจะสร้างขึ้นด้วยกัน